ตอนผมเรียนจบมาผมไม่ได้ไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับเกี่ยวกับศิลปะเลยผมก็ทำงานช่วยธุรกิจที่บ้านครับแล้วก็มีไปหุ้นกับเพื่อนเปิดร้านอาหารก็เพิ่งได้จะ
อืม
กลับเข้ามาทำแกลเลอรี่จริงๆมันสักเรื่องมันประมาณสักสามสี่ปีช่วงโควิดใหม่ๆ
ค่ะ
ผมไม่อยากทำแกลเลอรี่อยู่แล้ว
อืม
ก็เลยคิดว่าจะไปรวมหุ้นกันอะไรเดี๋ยวผมไปทำ
สวัสดีค่ะ รายการ Artshows by KURplus วันนี้เราพาทุกคนไปอยู่กันที่หน้า Explode Gallery ถนนจรัญสนิทวงศ์ แปดสิบสี่ ค่ะ และในวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปร่วมพูดคุยและทำความรู้จักกับศิลปินจิตรกรรม และเจ้าของ Explode Gallery คุณเจษฎา จันทร์จรุงจิตค่ะ ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยทำความรู้จักกับท่านกันเลยค่ะ ตามมา ค่ะและตอนนี้เราก็อยู่กับคุณเจษฎา จันทร์จรุงจิตกันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวหนูขออนุญาตเรียกว่าพี่ตือนะคะ
ได้เลยครับผม
ค่ะก่อนอื่นนี่หนูทราบมาว่าพี่ตือเนี่ยเป็นคนเป็นศิลปินด้วยหนูอยากทราบที่มาก่อนค่ะว่าทำไมพี่ตือถึงหันมาสนใจทางด้านศิลปะ
อืมก็คือจริงๆก็ชอบชอบวาดภาพนะครับตั้งแต่เด็กๆแล้วเราก็ ก็เรียนมาเรื่อยๆชอบวิชาศิลปะเนาะแล้วก็ได้มีโอกาสมาเรียนที่ที่คณะจิตรกรรมครับมหาลัยศิลปากร พอจบม หก แล้วก็ก็เข้ามาเรียนที่มหาลัยนี้ ครับผม
แล้วตอนมัธยมนี่พี่ได้ไปเรียนศิลปะเพิ่มไหมหรือว่าเข้าชมรมอะไรอย่างนี้ไหม
อืมที่โรงเรียนผมไม่ค่อยมีศิลปะมีวิชามปลายนี่ไม่มีวิชาศิลปะเลยมั้งครับ
โอ้
ต้องไปหาเรียนกันข้างนอกแบบว่าไปติวไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วพี่ได้ไปติวไหม
ทั้ง ได้ไปติวครับไปติวพวกวิชาวาดเส้นวิชาองค์ประกอบศิลป์อะไรพวกเนี้ยครับก่อนที่จะก่อนที่ไปสอบเข้ามหาลัย
อืม หนูเห็นว่ามหาลัยศิลปากรนี่คือขึ้นชื่อมากเลยทางด้านศิลปะไอตอนพี่ไปสอบเป็นยังไงบ้าง
ตอนผมไปสอบเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าระบบเก่าได้ไหมเนาะแต่ว่าของผมเนี่ยก็ตอนสอบเลยเขา เราไม่รู้คะแนน
ค่ะ
ไม่รู้คะแนนสักวิชาเลยแล้วเขาก็ให้เลือกเลือกคณะเลือกเลือกอันดับอะไรไปเลยว่าให้ไปดูตามคะแนนเก่าว่า
อืม
เออคะแนนที่ไหนเยอะน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ไปเลือกเลือก
อืม
แต่ได้ยินว่าตอนสมัยผมเนี่ยสอบประมาณน่าจะ เกือบเกือบสองพัน
โอ้
ว่ารับรับอยู่ที่ห้าสิบห้าคนห้าสิบคน
โห
ครับ
แสดงว่าสอบยาก
สมัยนู้นครับผม
ตอนนั้นไม่มีสอบวาดรูปด้วยใช่ไหมคะ
มีมีครับมีสอบวาดรูปด้วยครับ
ช่วงนั้นช่วงนั้นพี่จำได้ไหมว่าแบบเขาให้วาดอะไรแบบเป็นสเกลรูปคนหรือเปล่า
ตอนสอบเนี่ยมี วิชาวาดเส้นเนาะตอนที่วาดเส้นเนี่ยเขาจะให้วาด figure
อืม
ชิ้นหนึ่งแล้วก็วาด portrait ชิ้นหนึ่งครับ ในเวลาสามชั่วโมงมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็วิชาองค์ประกอบศิลป์ก็เขาก็จะมีโจทย์ให้ครับให้ทำเป็นสีเป็นขาวดำเป็นอะไรครับครับ
แล้วตอนช่วงเรียนมหาลัยนี่พี่ได้ไปเรียนกับอาจารย์ที่แบบดังๆบ้างไหม ที่แบบมีชื่อ
อาจารย์ที่สอนผมส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างมีชื่อเสียงนะครับหลายๆหลายๆท่านเลยวิชาเอก จิตรกรรมเนี่ยก็จะมีอาจารย์อิทธิพลตั้งฉลก มีอาจารย์อมฤตชูสุวรรณมี อาจารย์ลุ่งธีรพิจิตรมีอาจารย์ไพโรจน์วังบอนอาจารย์นาวินเบียดกลางมีโอ้โหอีกอีกหลายท่านเลยครับที่แบบเก่งๆทั้งนั้นครับ
อืมตอนหลังเรียนจบแล้วพี่ทำงานอะไร
อืมตอนผมเรียนจบมาผมไม่ได้ไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับเกี่ยวกับศิลปะเลยผมก็ทำงานช่วยช่วยธุรกิจที่บ้านครับแล้วก็มีไปหุ้นกับเพื่อนเปิดร้านอาหารอะไรประมาณนี้แหละครับผม
อืม
ก็เพิ่งได้จะ กลับเข้ามาทำแกลเลอรี่เนี่ยคือจริงๆมันสักเรื่องมันประมาณสัก สามสี่ ปีช่วงโควิดใหม่ๆ
ค่ะ
ประมาณปีสองพันยี่สิบเอ็ดมีเพื่อนผมมาชวน ให้ไป ไปดูที่ที่หนึ่ง แต่คือตอนนั้นแบบเขาอยากจะไปทำร้านอาหารเนาะ แต่ผมไม่อยากทำแกลเลอรี่อยู่แล้ว
อืม
ก็เลยคิดว่าจะไปรวมหุ้นกันอะไรเดี๋ยวผมไปทำอะไรแล้วแต่โปรเจกต์มันไม่เกิดขึ้นมันไม่ได้เกิดขึ้นมาแล้วพอ สักเมื่อประมาณ มีนาคมของปีที่แล้วครับ
ค่ะ
ก็มีเพื่อนผมอีกคนหนึ่งที่เขาแบบว่าไปเช่าที่อยู่ตรง ถนนเจริญกรุงตรงช่วง สี่พระยาครับ
อืม
แยกสี่พระยามันจะใกล้ๆกับริเวอร์ซิตี้เนาะ
ค่ะ
คือเดินออกมาปุ๊บอยู่ริมถนนเลยเป็นห้องแถวเล็กๆก็ตอนนั้นเนี่ยคือ
อืม
พี่คนนี้เขาเช่าชั้นสาม
ค่ะ
ไว้อยู่อาศัย ส่วนผมก็เขาก็ชวนไปดูอะไรอย่างเงี้ยผมก็เออบ้านนี้มีของที่มีนี่โน่นโน่นนั่นก็ เออเขาท่าดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ แต่เราก็เราก็ไปไปเช่าเขาทำเลยโดยแบบไม่ได้ ยังไม่ได้วางแผนไม่ได้อะไรเลยครับเหมือนกับว่า ด่วนตัดสินใจไปไปหน่อยนึงโดย
ก็คือเช่าไปก่อน
เช่าไปก่อน ก็ อยู่ไปได้นานเหมือนกันนะฮะตั้งแต่เมษาปีที่แล้วจนถึง เดือนตุลาคมเป็นนิทรรศการสุดท้ายแล้วผมก็ย้ายออกมาอยู่ที่นี่
ก็พอย้ายมาที่นี่แล้วก็คืออยู่ที่นี่ตั้งแต่เดือนตุลาเลย
นิทรรศการแรกเป็นเดือนพฤศจิกาครับ
ค่ะ
ที่ที่ได้ย้ายมาที่เนี่ยผมว่าส่วนหนึ่งก็ โชคดีโชคดีแล้วกันเพราะว่าเจ้าของเจ้าของที่เนี่ยเขาเป็นรุ่นพี่ผมคณะโบราณคดีเนาะฮะเป็นรุ่นพี่ที่มหาลัยกัน แล้วเขาก็เป็นคนโทรมา เหมือนมาปรึกษาเราว่าเขามีสเปซอยู่แบบเนี้ยทำอะไรได้บ้างไหมอะไรแบบเนี้ย
อืม
แล้วเราแบบ เหมือนประกอบกับเราเริ่มเริ่มมีปัญหากับทางโน้นแล้วเราก็เลยได้ที่มาคือพอผมออกตรงนั้นเดือนตุลาก็ มาจัดงานนิทรรศการต่อไปเดือนพฤศจิกาที่นี่เลยครับ ก็ทำมาเรื่อยๆตอนนี้ก็ได้เกือบจะสองปีเกือบจะสองปีถ้ารวมกับที่เก่าด้วยครับ
อันนี้หนูสงสัยมานานแล้วเพราะว่าตั้งแต่เดินเข้ามาเนี่ยมันเป็นรั้วเดียวกับร้านกาแฟนี่คือเราสามารถดู
ใช่ครับก็คือ
งานศิลปะแล้วก็มานั่งกินกาแฟได้เลย
ได้เลยครับซื้อกาแฟขึ้นมาเดินกินข้างบนดูงานก็ได้ครับ ที่นี่เราสบายสบาย
อันนี้นิทรรศการที่เราอยู่นี่ก็เป็นนิทรรศการที่รำลึกอาจารย์สิงห์วีระศรีวันเปิดงานออกมาด้วย
ครับ
อันนี้คือ
ก็ครับ
อันนี้คือหนูอยากให้เล่านิดนึงว่าแบบวันที่สิบห้ากันยาที่แบบที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยมันเป็น วันรำลึกของอาจารย์สิงห์วีระศรีใช่ไหม
ครับก็เหมือนจริงๆจะเป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านนะครับก็คือ เอ่อ ทั้งที่มหาลัยของผมเนี่ยเขาก็จะมีงานจัดรำลึกตลอดอยู่แล้วทุกปีไหนเราด้วยความที่แบบเราเป็นลูกศิษย์เนาะเราก็คิดว่าเราจบสถาบันเนี้ย แล้วผมคิดว่าที่อื่นๆเนี่ยเขาก็เขาก็ ให้ความสำคัญกับอาจารย์ศิลป์นะเคารพผมว่าเด็กเด็กที่ เรียนศิลปะหลายๆคนหรือหรือหรือศิลปินหลายๆคนนะครับก็ ก็ยังก็ยังมีคิดว่ายังไงก็ยังก็ต้องรำลึกถึงท่านบ้างไม่มากก็น้อยเนาะงานนี้ผมก็เลยจัดแบบ ผมก็ไม่ได้ไม่ได้เอาแต่ นักศึกษาศิลปากรนะครับที่มาแสดงก็มีของที่อื่นด้วยมีน้องๆนักศึกษาที่อื่นอะไรก็เอางานมาแสดงคือ เราก็อยากให้มัน หลากหลายเนาะอยากให้มันเป็นพื้นที่สำหรับทุกคนด้วยครับ
อันนี้ก็เหมือนเป็นการสนับสนุนศิลปินที่แบบว่ามาจากที่อื่นด้วยอะไรอย่างนี้
ใช่ครับใช่ครับ
อยากให้พี่ตือพูดถึงบทบาทของเจ้าของแกลเลอรี่หน่อยว่าแบบตอนนี้มีการจัดการยังไงบ้าง
อืมสำหรับแกลเลอรี่ของผมนะครับก็ เราจะ เราจะคุยกับศิลปินก่อนสมมุติว่าเรามีศิลปินมาอยากจะมาแสดงงานกับเราเราก็จะคุยกันเรื่องข้อตกลงเป็นยังไงมีอะไรบ้าง แล้วก็ถ้าโอเคแล้วเราก็เอางานมาดูกันเสร็จปุ๊บงานโอเคผ่านก็ลงคิวไว้แสดงครับ ก็ทางผมก็จะจะจัดการให้หมดงานโป่งงานเปิดโน่นนี่นั่นแล้วก็ ศิลปินก็มีหน้าที่ทำงานมาเนี่ยแหละครับแล้วก็มามาแสดง พอถ้ามันมีการการ การขายการอะไรก็ก็จะมีการหักค่าคอมมิชชั่นมีอะไรนิดหน่อย
อืม
ครับผม ซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยคือ เราจะ คุยงานตรงกับศิลปินเลยครับ ด้วยหลายๆอย่างเราก็จะเราก็จะช่วยเหลือศิลปินในบางบางอย่างสมมุติศิลปินมีคอนเซปต์มา
ค่ะ
แล้ว มีงานมาแล้ว เราอาจจะมาช่วยดูมาช่วยเกลาให้มันกลมกล่อมมากขึ้น
อืม
แบบนั้นครับผม
แล้วก็เอาไปจัดแสดงให้อีกทีหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับก็ถ้ามีผู้สนใจหรือว่าศิลปินท่านใดสนใจก็ ส่งสามารถส่งส่งพอร์ตงานหรือว่า แชทมาคุยกัน ในเพจของ ของแกลเลอรี่ก็ได้ครับหรือว่าใน ไอ จี ก็ได้ครับคือตอนนี้ผมตอบเองทุกคนครับผม
แต่ถ้าให้พูดถึงแกลเลอรี่ที่นี่เนี่ยที่หนูมาที่หนูมาตอนเปิดงาน นิทรรศการงานอาจารย์ศิลป์เนี่ยรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันดีอ่ะนอกจากว่าเดินทางสะดวกนั่ง เอ็ม อาร์ ที มาได้แล้วอะไรอย่างนี้ยังมีที่จอดรถข้างหลังด้วย
ครับใช่ครับมีที่จอดรถพอสมควรพอสมควรก็คือ ถ้าในร้านจอดไม่พอมันก็สามารถเข้าไปในซอยด้านหลังได้อีกครับถ้าถ้ามีงานคือ ที่นี่เขาจะมีงานจัดอยู่อยู่เรื่อยๆหมายถึงว่า งานของของร้านอาหารเองนะครับเขาจะมีจัดงานอาหารสานใจ
อืม
ปีหนึ่งประมาณสองครั้งถึงสามครั้งอันนี้ผมผมไม่แน่ใจ ก็เขาก็จะใช้พื้นที่อย่างเงี้ยครับจัดงานเพื่อชุมชนเพื่ออะไรคนในชุมชนออกมาขายของกัน ฮะ ก็เหมือนกับทางทางทางร้านเนี้ยทางเขาจะทำกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับสนับสนุนแบบพวกคนในชุมชนด้วย
อุ้ยอันนี้เจ๋งมากอยากให้ทุกคนได้มาจริงๆเห็นว่าตอนนี้
ด้วย ฮะ
พี่ตือเนี่ยบริหารแกลเลอรี่อยู่แต่ว่ามีรูปแสดงด้วย
ก็ งานตอนนี้งานส่วนตัวผมก็ ก็ ก็กำลังกำลังกลับมากลับมาทำทำอยู่ครับ
อืม
ก็เป็นเพนติ้ง แนวงานเนี่ยก็คือมันจะต่อเนื่องมาจากตอนสมัยที่เราเรียนเนาะ
ค่ะ
ครับครับก็จะมีพวกเรื่องราวพวกอะไรเดี๋ยว ยังไงผมก็ไม่อยากจะไปนิยามมันว่ามันเป็นแบบไหนเนาะ
แล้วภาพอันนี้นี่พี่มีแนวคิดยังไงในการทำหนูชอบพื้นหลังมากเลยปรับสี
ก็เราก็ไม่ได้ไม่ได้คิดเป็นไปถึงไหนหรอกครับเหมือนกับเราก็ก็อยากจะวาดอาจารย์ฝรั่งในแบบที่เราอยากวาดขึ้นมาแหละครับ
อืม
เพราะว่า คือ มันมีคนวาดหลายแบบมากเลยนะอาจารย์ศิลป์เนี่ยเราก็เลยอยากจะมีแบบแบบของเราสักแบบหนึ่งว่าฮะ
อืม
แล้วก็สีเนี่ยก็จะเลือกแบบสีที่ ที่ผมผมใช้บ่อย ครับ
อันนี้พี่มีปากเตียงไหมอะ ที่เห็นเป็นเส้นเลย
เป็นเป็นพู่กันหมดเลยครับ
ว้าว
กันหมดเลย
ผมชอบมากเลยแบบลงลงสีบางทีแบบถ้าดูไกลๆหนูนึกว่าแบบเป็น texture สีเทียนด้วยแต่ว่าอันนี้คือพี่ลงเป็นสีละ
อืม สีน้ำมันหมดเลยครับครับผม
พี่ตือมีแนวความคิดในการทำงานยังไงบ้างในการจะแบบสร้างแต่ละรูป
อืม คือจริงๆเนี่ยอันเนี้ยงานงานงานส่วนตัวผมมันจะมันจะไม่ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับก็คือ
อืม
เราก็ทำจากเอ่อเหมือนกับว่าเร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 าทำงานจาก เราทำงานศิลปะจากประสบการณ์ส่วนตัว
อืม
ของใครของมันนะ ผมเชื่อว่า คือ จากหลายๆอย่างครับที่มันประกอบขึ้นมาเป็นตัวเราเนี่ย มันจะไปอยู่ในงานในผลงานของเราเอง
อืม
คือ แนวคิดที่ผมอยากจะให้ก็คือถ้าทำแล้วมันมีความสุขอ่ะก็ทำถ้ามันไม่มีความสุขผมก็คิดว่ามันน่าจะมาผิดทาง ฮะ ถ้าอะไรที่เราทำแล้วมัน work เนี่ยพูดไปก็ขนลุกไปครับถ้ามันถ้ามันดีถ้ามันเฮ้ยมันใช่นะเราจะรู้สึกได้เองวาดรูปไม่เสร็จหลายรูปผมเคยวาดรูปไม่เสร็จหลายรูปเพราะเรารู้สึกว่ามันมันไปต่อไม่ได้
อ่า
ครับ
อ่าแล้วรูปพวกนั้นพี่ทำยังไง
ก็ไม่ทำไงต่อครับก็ทิ้งไว้
โอ้
บางทีก็ก็ ก็ก็ทิ้งไปก็เลาะเฟรมออกเปลี่ยนผ้าใบวาดใหม่
อืม ก็คือถ้ารู้สึกว่าไม่ใช่ก็ไม่ต้องไปทำมันนะฮะ
นะฮะถ้ามันแก้ได้มันก็แก้ถ้ามันแก้ไม่ได้เราก็ช่างมันไปครับ
สุดท้ายนี้หนูอยากให้พี่ตือฝากช่องทางของแกลเลอรี่แล้วก็ช่องทางส่วนตัวหน่อยเชิญค่ะ
ช่องทางของแกลเลอรี่ตอนนี้มีมี ไอ จี นะครับก็ชื่อ Explode Gallery E X P L O D E Explode แล้วก็ Gallery อ่า ส่วนอ่าเพจ Facebook Page ก็เป็นชื่อเดียวกันเลย ครับ มีอะไรก็ติดต่อสามารถติดต่อหรือจะโทรเป็นเบอร์โทรก็มีครับศูนย์ เก้า สี่ ห้า หก สาม ห้า สอง ห้า หก ครับผม
แล้วก็ ของพี่ตือ มีช่องทางการติดต่อและช่องทางการติดตามอะไรไหม ผลงาน
ของผมเองเหรอครับของผมเองก็มี
เฟซบุ๊กก็ได้
มีมีไอจีมีมี เฟซบุ๊ก มี ไอ จี ครับชื่อสยาม ที ยู อาร์ เขียนติดกันเลยสยามตือจันจรุงจิต เป็นชื่อฉายาที่คณะเนี่ยแหละครับ
ค่ะแล้วเดี๋ยวต่อไปเราไปพบกันกับช่วง Art Show by พี่ตือกันเลยไปกัน
ครับนี่ก็เป็นเป็นห้องนิทรรศการของเรานะครับแกลเลอรี่เราจะมีสองห้องห้องนี้ขนาดจะประมาณ หกเมตรคูณสิบเมตรครับ แต่ว่าจะมีพวกช่องหน้าต่างช่องประตู ที่ว่ามันจะเซตงานลำบากนิดนึงฮะแต่ว่าเราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับถ้าสมมุติว่า
อืม
ถ้าเราต้องใช้ใช้จริงๆก็จะมีอีกห้องหนึ่งอยู่ทางโน้นครับ
ห้องนี้ก็เป็นห้องจัดแสดงอาจารย์ศิลป์อย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
ครับครับ เป็นอาจารย์ศิลป์ก็ไม่พอด้วยก็เลยต้องไปติดที่ห้องโน้นเพิ่ม
อืม
ครับ ถ้าจะเกือบเกือบห้าสิบนะครับพี่
โอ้
เกือบเกือบ ถ้ารวมรวมทุกรูปเลยรวมรูปที่เป็นแนวสร้างสรรค์ด้วย อย่างอันนี้ก็เป็นงานงานของอันนี้ก็งานของศิลปินของคุณคุณเติ้ลนะครับอัครวุฒิ ก็ว่าอาจารย์ศิลป์ตั้งแต่สมัยที่ น้องเติ้ลเนี่ยเขาไปแสดงงานที่บ้านอาจารย์ศิลป์แล้วครับครับ ส่วนชิ้นนี้เนี่ยเป็นน้อง อ่าทักผมมาจากที่ โคราชนะครับอันนี้เป็นหลานปู่ของอาจารย์ทวีรัชนีกร
อ๋อ
เป็นน่าจะเป็นน้องนักศึกษาอยู่ชื่อน้องทัศน์เนี่ยครับ มีของของที่อื่นของของหลายๆที่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อื
เราก็รับรับรับเข้ามาหมดมีงานหลายๆแนว
ม
ชิ้นนี้ก็เป็นก็ของเพื่อนผมเหมือนกันเป็นงานปั้น ฮะ
ว้าว
เป็นพลาสเตอร์ อันนี้ก็ของพี่ตี
โอ้ อันนี้ที่เราไปถ่ายกันประมาณ อี พี สอง อี พี ที่แล้ว ของอาจารย์ตี
ฮะ ส่วนนี้ประธานเขาเอามามอบให้ให้พี่ภูมิเจ้าของร้านไว้ครับพี่ครับ
ว้า ว ของพี่สายลาย ใช้ได้เป็นคนนะ ทีนี้ก็จะมีเป็น รูปร่างลายเส้นด้วย คาซี่คาซี่ เฮ้ยแต่มันเห็นรู้สึกว่ามันกว้างแล้วมันแบบเดินดูให้รอบเลยอะ
เพลินนะ
ชอบ
ใหญ่ดีสบายเดินดู
มีรูปปั้นด้วย
ส่วนรูปปั้นอันนี้มันเป็นอ่าตั้งแต่แปดปีก่อนครับผมซื้อกับกับรุ่นพี่ผมไว้เป็นอาจารย์
โอ้
สอนอยู่เหมือนกันครับ
สุดยอด
เนี่ยเพิ่งจะเพิ่งจะรับรูปปั้นแกมา <laughs> นานมากแล้วตั้งแต่ตอนครบร้อยยี่สิบห้าปีอะครับ ปีนี้ร้อยสามสิบสามแล้ว
ว้าวนานมาก
นี่แล้วก็อ่าเราทางนี้ก็จะมีอีกห้องหนึ่งครับ เชิญครับ
อ่ะ
นี่จะเป็นห้องหนึ่งห้องนี้ก็จะขนาดประมาณ ห้าเมตรคูณเจ็ดเมตรครับ
อันนี้ก็คือที่พี่บอกว่าจัดงาน
หก หกคูณเจ็ดครับ ครับก็จะมีงานสร้างสรรค์มีอะไรคืองานเนี้ยผมผมก็ให้ใครอยากวาดอะไรมาก็ก็ได้ด้วยครับแล้วก็มีอาจารย์ศิลป์ก็ยังมีด้วย
อ่า
ก็ห้องนี้ก็อีกประมาณยี่สิบภาพได้ห้องนู้นสามสิบประมาณสามสิบกว่าภาพ
ก็มีงานปนๆกันไป อันนี้ไฟก็แบบสว่างสุดอะ เห็นรูปชัดเลยทีนี้ ก็แบบหนูเห็นเอ่อ บางที่มันจะแบบว่าชอบใช้ไฟแบบไฟสีเหลืองแล้วมันแบบ
อ่าฮะ
หนูมองไม่ค่อยเห็น อันนี้พี่จอยจอย ออยเครยอนพาสเทล
อันนี้ศิลปินชื่อจรินสุขแปะเงาคนนี้ มา เขาจะวาด พระพระพุทธทาสเยอะๆครับ
ว้าว ค่ะอยากให้พี่ตือพูดถึงงานนิทรรศการอาจารย์ศิลป์หน่อยว่าแบบมีถึงวันไหน
งานนิทรรศการนี้จะมีถึงสิ้นเดือนกันยายนครับ ก็มาชมได้ทุกวันเลยยกเว้นวันพุธวันพุธแกลเลอรี่จะหยุดครับผม ครับ
ก็ทุกคนสามารถมาชมผลงานศิลป์ของ อาจารย์ศิลป์เรือศรีที่วาดโดย ทั้งลูกศิษย์ของอาจารย์แล้วก็ของศิลปินท่านอื่นๆได้นะคะที่ Explode Gallery ค่ะจรัญสนิทวงศ์แปดสิบสี่ ค่ะและสำหรับรายการ Artshows by KURplus นะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ตือมากๆเลยค่ะที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็พาเรามาชมหอศิลป์ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะและสำหรับรายการ Artshows by KURplus นะคะทุกคนสามารถรับชมรายการนี้สดๆได้ทางช่องสถานีวิทยุมกทุกวันเสาร์เวลาเที่ยงครึ่งถึงเที่ยงห้าสิบห้าและทั้งนี้ยังสามารถรับชมออนไลน์ย้อนหลังได้ทาง Facebook เพจและ YouTube Artshows by KURplus ค่ะสำหรับวันนี้รายการ Artshows by KURplus สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย รายการ Artshows by KURplus วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่ลาดพร้าววังหิน ยี่สิบเก้า ค่ะและในวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปร่วมพูดคุยและทำความรู้จักกับศิลปินดังยุค แปดสิบ เก้าสิบ นักร้องนำวงไอเฟล
ทุกแห่งเที่ยวหามาให้เธอยังไม่มองหน้าหน้าลงทองของดีๆมีคาถาควักออกเอามามัดใจเธอไม่เป็นผล คว้าได้ตะเกียงของโบราณเหมือนมีมนต์อาจจะดลใจเธอให้หันมา มันคงมีพลังอย่างในหนังที่เราดู คงดลใจให้เธอมารักเรา ช่วยที
คนที่เล่นกีตาร์ได้ก็เริ่มต้นจากพื้นฐานดนตรีก็มาจากการเล่นกีตาร์เลยแหละ ครับผม คือดนตรีเนี่ยมันเริ่มมาจากนี้จ้ะหนูตอนนั้นพี่สอบเข้าโรงเรียนจังหวัดนะ
ค่ะ
มันก็มีการประกวดดนตรีแบบเพื่อนบอกเฮ้ยรวมวงกันดีกว่าเว้ยก็รวมวงกันห้าหกคนตอนนั้นยุคนั้นเป็นยุคของเพลงของวงแมคอินทอชดัง
อืม
กลับมาเธอวันว่า
มันจะมีไหม สักคนที่คอยมา Where's the love? รักกันไม่ยอมจืดจางเหินห่างสุขและทุกข์ยังมีกัน ไม่จากไปไหน รักกันจนวันสุดท้ายรักกันจนวันที่โลกละลายแต่ที่เห็นมันไม่มี ไม่มีเลย